ผมเลี้ยงหมูป่ามาได้สามปีแล้วนะครับ ก็ได้ลูกไปหลายรุ่นเลย รุ่นละหกตัวมั่งเจ็ดตัวบ้างประมาณอย่างนี้นะครับ แต่ว่าก็จำหน่ายจ่ายแจกออกไปหมดแล้วนะครับ เหลือแต่แม่หมูกับขี้หมู วันนี้ก็จะคือมาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับขี้หมูนะครับ แต่ว่าคือเราต้องใช้ขี้หมูแห้งขี้หมูเปียกแบบนั้น มันใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีทั้งฉี่หมูทั้งขี้หมูปนกันก็น่าจะมีเชื้อโรคเยอะอยู่ ก็เลยต้องใช้ขี้หมูแห้งนี่ก็เลยต้องใช้ขี้หมูในคอกนี้นะครับ ซึ่งเป็นขี้หมูที่แห้งนานแล้วนะครับ ก็คือจะเอาไปทำน้ำหมักขี้หมูนะครับ จริงๆแล้วขี้หมูก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าคือมันประสิทธิภาพมันต่ำถ้าเราเอาไปทำน้ำหมักเนี่ยก็จะได้ขี้หมูที่ประสิทธิภาพสูงนะครับ แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับขี้หมูด้วยนะครับ การทำน้ำหมักขี้หมูนะครับ ก็จะใช้ขี้หมูแห้งเนี่ยยี่สิบกิโลนะครับ ชั่งเลยว่าได้ยี่สิบกิโลต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ คือเอาไปหมักกับน้ำสองร้อยลิตรนะครับ แล้วก็ใช้กระสอบปุ๋ยนะครับ ที่ใส่ขี้หมูใช้กระสอบปุ๋ยที่ไม่มีตัวเคลือบนะครับทำให้ระบายได้นะครับ ขี้หมูซึมออกมาได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ใส่น้ำยี่สิบลิตรนะครับ เดี๋ยวไปดูโอ่งนะครับ ผมไม่มีถังนะครับ มีแต่โอ่งยี่สิบลิตรนะครับ นี่โอ่งที่เตรียมไว้นะครับ ที่สำหรับใส่น้ำหมักขี้หมู ที่ผมทำไว้แล้วแหละครับ นี่คือโอ่งยี่สิบลิตร แล้วก็แบ่งขี้หมูออกเป็นสักสักสี่ถุงนะครับ ถุงละห้ากิโลเพื่อที่จะไม่ต้องหนักเกินไปในในวันที่ยกออกนะครับ เพราะเพราะตอนที่เราแช่ไปกับน้ำเนี่ย มันก็จะมีน้ำน้ำหนักของน้ำด้วยใช่ไหมครับ มันก็จะยกลำบากนั่นเอง เอามาใส่ในโอ่งสองร้อยลิตรแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดน้ำใส่นะครับ เปิดน้ำใส่ให้เต็ม แล้วก็ปิดฝาไว้กันแมลงกันหนอนมาลงนะครับ ก็ปิดฝาไว้แบบนี้นะครับ ตัวนี้แช่ในโอ่งเนี่ยสองวันหรือสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับ แล้วก็ยกออก ยกขี้หมูออก แล้วก็หลังจากนั้นก็เติมน้ำน้ำ อี เอ็ม นะครับหนึ่งลิตร แล้วก็กากน้ำตาลอีกสองลิตรนะครับ แล้วก็หมักต่อไปอีกสิบห้าวัน แล้วก็นำออกมาใช้ได้เลยนะครับ การนำมาใช้นี่ก็คือเอ่อสัดส่วนน้ำหมักขี้หมูหนึ่งลิตรต่อน้ำยี่สิบลิตร หรือหนึ่งต่อยี่สิบนั่นแหละครับ แล้วก็มาใส่ถังยี่สิบลิตรไว้สำหรับพ่นนะครับ เวลาใช้ก็คือให้ ให้ใส่สารจับใบไปด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะให้อาหารทางใบ พืชจะได้รับเร็วแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ก็จะให้อาหารทางใบ คือต้องใส่ ตัวสารจับใบไปด้วย แต่ถ้าไม่มีสารจับใบจริงๆนะ ก็ให้ใช้น้ำยาล้างจานนะครับ แต่ว่าน้ำยาล้างจานก็จะมีสารที่ ชำระล้างไขมันกับโปรตีน นะครับ ซึ่งบางทีพืชก็ไม่ต้องการให้ล้างโปรตีนกับไขมันออกนะครับ อาจจะไม่เหมาะสมกับการการมาใช้เป็นสารจับใบโดยตรง แต่ว่าถ้าไม่มีก็ใช้ได้ แต่ถ้า มีสารจับใบก็ควรใช้สารจับใบ โดยตรงนะครับ จะดีกว่านะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าขี้หมูนี่ก็จะ มีตัว P ที่เด่นนะครับ คือตัวฟอสฟอรัสนะครับ คือจะมีทั้งสามธาตุอาหารหลักของพืชนั่นแหละครับ คือ เอ็น พี เค ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แต่ว่าเคยได้ยินมาใช่ไหมครับว่าหมู บำรุงหัว ขี้หมูบำรุงหัว ขี้วัวบำรุงใบ ขี้ไก่บำรุงดอกบำรุงผลใช่ไหมครับ เราเคยได้ยินมาแบบนี้ใช่ไหมครับ นั่นถูกต้องแล้วครับ เพราะว่าแต่ละตัวก็จะมี สารอาหารหลักครบนะครับธาตุ เอ็น พี เค ครบทุกตัวนั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีเด่นเป็นบางตัวอย่างเช่นขี้ไก่ก็จะมีมีโพแทสเซียมเยอะ ส่วนขี้วัวก็จะมีไนโตรเจนเยอะนะครับ ก็จะไปบำรุงใบ บำรุงต้น ประมาณอย่างนั้นนะครับ ขี้ไก่ก็จะไปบำรุง บำรุงดอกบำรุงผลนะครับ ส่วนขี้หมูก็ บำรุงหัวนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ใช้ได้กับพืชทุกตัวนะครับ คือที่บอกว่าบำรุงหัวก็จะเหมาะกับ พวกข่า นะครับ นี่ครับก็จะเหมาะสมกับพวกข่านี่ครับ เพราะว่าข่านี่ต้องการใช้หัวใช่ไหมครับ แล้วก็ มันสำปะหลัง โอกินาวาหรือมันหวานญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเหมาะ มากเลยสำหรับน้ำหมักขี้หมูแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ ผมก็มีข่านะครับ นี่ก็เลยใช้ขี้หมูนี่แหละบำรุงข่า แต่ว่า นอกจากนี้ก็สามารถใช้กับพืชอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ ผมก็ใช้กับต้นนี้เลยครับ ต้นยางนาก็ใส่นะครับ โตเร็วมากๆเลย คือใครมาเห็นก็บอกว่าต้นยางนาผมโตเร็ว นะครับ อันนี้คือมันได้ผลนะครับ น้ำหมักขี้หมูนะครับ ได้ผลอยู่นะครับ คือมาใช้กับต้นยางนาได้ด้วยนะครับ แต่ว่าคือมันมีธาตุอาหารครบนั่นแหละครับ เอ็น พี เค ครบ แต่ว่ามันจะมีมากน้อยต่างกันนะครับ นี่ครับก็ใส่ใส่ได้กับทุกตัวนะครับ ต้นมะพร้าวก็โตเร็วนะครับ ถ้าได้รับสารอาหารก่อนหน้านี้ดินตรงนี้ไม่ดีเลยนะครับ ก็ได้รับการปรับปรุงดินไปเรื่อยๆนะครับ กลายเป็นเริ่มเริ่มดินดีแล้วนะครับ นอกจากมีน้ำหมัก ขี้หมูแล้วผมยังทำน้ำหมักขี้วัวไว้ด้วยนะครับนี่ มีน้ำหมักขี้วัวอยู่ตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับที่ติดตามรับชมนะครับ